สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูลายมือเช่นเคยนะครับ นี่ครับ ถ้าลายมือยุ่งๆจะดูแบบไหนครับ มาดูกันเลย นี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใครที่มีลายมือยุ่งๆแบบนี้ครับ เริ่มต้นครับสังเกต ดูเส้นชีวิตก่อนนะครับ นี่ครับ เส้นชีวิตยาวสวยไม่ขาดนะครับ แล้วก็เส้นชัดนะครับ หมายถึงสุขภาพของเรานะครับ ที่แข็งแรงนะครับ เส้นชัด แล้วก็ลึกนะครับ หมายความว่าสุขภาพแข็งแรงดี สามเส้นหลังนี้ ชัดก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สามเส้นนี้เส้นชีวิต เส้นสมองเส้นใจครับ ไม่ละไม่ขาดไม่เลือน ลางนะครับ ถือว่าสุขภาพดีครับ แล้วก็ เส้นวาสนา ที่สวยงามเกิดจากเนินจันทร์นะครับ จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูตลอดนะครับ ไม่อาภัพคนนี้ แล้วก็ ยุ่งๆแบบ แบบนี้ครับ ไม่รู้เส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ ก็ไล่ทีละเส้นนะครับอันนี้ก็เส้น เส้นวาสนา เส้นอาทิตย์ เส้นพุธ นะครับ นะครับ เส้นพฤหัสนะครับ นี่ ถ้าตั้งแบบนี้ครับ ดีครับ ถ้ามีเส้นตั้งขึ้นตรงๆแบบนี้ ไปตามนิ้วต่างๆนะครับ แล้วก็ มีกิ่งเหมือนกิ่งไผ่ครับ จะดีมากครับ ยุ่งก็ยุ่ง ยุ่งมีประโยชน์นะครับ ถ้ายุ่งแบบนี้ ยุ่งสร้างสรรค์ ยุ่งได้เงินนะครับ แบบนี้ นี่ แต่ถ้า ยุ่งมีแต่เส้นตัดแบบนี้นะครับ ไม่ดีนะครับ ยุ่งแต่มีเส้นตัดเยอะแบบนี้ไม่ดีครับ เพราะว่า ทำให้เรา <coughs> ขอโทษครับ ทำให้เราเสียตังค์นะครับ ทำให้เกิดอุปสรรคมากมายครับ ถ้า ถ้าเส้นตัดขวางแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าแบบนี้เยอะก็หมายความว่า ประสบความสำเร็จยากครับ ต้องผ่านอุปสรรคเยอะแยะ แต่ถ้า ยุ่งแบบเส้นตรง ขึ้นแบบนี้นะครับ หมายความว่าดีครับ ดีครับ เพราะว่ามีความมุมานะครับ จะไม่มี อุปสรรคมาก แล้วก็แตกเหมือนกิ่งไผ่ครับ นี่ แตกออกเป็นกิ่งไผ่นะครับ จะดีมากครับ โชคดีที่สุดก็คือเส้นวาสนาเกิดจาก เนินจันทร์ครับมาขึ้นตรงนิ้วกลางนะครับนี่จะมี คนอุปถัมภ์ค้ำชูตั้งแต่เด็กครับไม่ไม่เหนื่อยครับแล้วก็ ลายมือนี่ครับ ตรงลายมือนะครับ ไม่ใช่ลายเส้นมือนะครับตรงลายมือนี่ครับ เป็นลายลายนี่ เส้นเล็กและละเอียดครับคนคนนั้นจะ มีความละเอียดสูงครับนี่ จะเห็นไหมนะนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ เส้นตัวนี้นะครับ เส้นตัวลายมือนะครับถ้าละเอียดก็จะ เป็นคนละเอียดรอบคอบครับนี่ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าลายมือยุ่ง ถ้ายุ่งแนวตั้งถือว่าดีนะครับแต่ยุ่งแนวตัดนี้ จะ ลำบากนะครับนี่ ใครมีแบบนี้บ้างก็ ดูตามนะครับจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ พิจารณาเอานะครับถ้า ใครมีแบบไหนก็ทักทายกันมาได้นะครับขอบคุณครับ